และในคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกมากๆซึ่งทางผมก็ขอเทให้ทาง กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงนะครับผมก็ในวันนี้เนาะผมมีคู่จากทางนักกระชับมิตรมาฝากกันอีกเช่นเคย ก็ไม่รอช้านะครับผมไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากัน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ ผมก็ไม่มีผลที่เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดกันเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสาม นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะโอลิมปิกมาเชยมาได้หนึ่งประตูต่อสอง และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางเวสต์แฮมกันบ้าง โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งซึ่งนัดล่าสุดเลยก็ได้แพ้ให้กับแลนไปสามประตูต่อหนึ่ง และในคู่นี้นะครับผมผมก็ขอเทน้ำหนักให้ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่แม้ว่าฟอร์มอาจจะไม่สวยในห้านัดหลังสุดนี้แต่ผมก็ขอให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่จะสามารถเฉียดเอาชนะเวสต์แฮมไปได้แบบฉิวเฉียดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ที่สองของเรากันเลยนะครับวูฟแฮมตันพบกับแลนด์เตะกันในเวลา สิบแปดจุดสี่ห้า นาฬิกา และสำหรับคู่นี้นะครับผมก็ไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดผมก็ขอเริ่มที่วูฟแฮมตันกันก่อนโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับลูตันทาวน์มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ และฟอร์มห้านัดหลังสุดของแลนด์กันบ้างนะครับผมชนะไปสี่เสมอหนึ่งซึ่งนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อห้ากันเลยทีเดียว ซึ่งในคู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางวูฟที่จะสามารถเอาชนะแลนด์ทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสไปได้ที่ก่อนหน้านี้จะสามารถเอาชนะทีมจากอังกฤษไปได้อย่างเวสต์แฮมและนอตติงแฮมฟอเรสต์และผมเชื่อว่าวูฟจะสามารถเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง เราไปต่อกันที่คู่ต่อไปของเรากันเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลองส์เตะกันในเวลา สิบแปดจุดสี่ห้า นาฬิกา คู่นี้นะครับผมก็ไม่มีผลที่เคยพบเจอกันมาก่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางแมนยูกันก่อนเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสอง แพ้สาม นัดล่าสุดก็แพ้ดอร์ทมุนด์มา สองประตูต่อสาม และฟอร์มห้านัดหลังสุดของลองกันบ้างนะครับผม ชนะไปสอง เสมอสาม นัดล่าสุดก็ได้เสมอกับโตริโนมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และในนัดนี้นะครับแน่นอนเลยแมนยูมีความที่อยากจะเอาชนะมากแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องเท่านั้น แต่ก็ได้แพ้มาสามเกมติด ทำให้ฝั่งของแมนยูเองก็อยากจะมีความที่อยากจะแก้มือก่อนที่จะปิดปีซีซั่นอย่างแน่นอน และในนัดนี้ผมก็ขอให้ทางแมนยูที่จะสามารถเอาชนะลองทีมจากลีกเอิงของฝรั่งเศสไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ นิวคาสเซิลพบกับฟิออเรนติน่าเตะกันในเวลา สามทุ่มครึ่ง คู่นี้นะครับเคยพบเจอกันมาก่อนในนัดกระชับมิตรในปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลย โดยนิวคาสเซิลสามารถเอาชนะไปได้ สามประตูต่อศูนย์ และเรามาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางนิวคาสเซิลกันก่อนเลย โดยฟอร์มห้านัดล่าสุด ชนะไปสาม เสมอสอง นัดล่าสุดก็สามารถชนะไบรตันมา หนึ่งประตูต่อสอง และฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฟิออเรนติน่ากันบ้าง ชนะไปสอง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปสอง นัดล่าสุดเลยก็สามารถเอาชนะกอเชโตมาได้ ศูนย์ประตูต่อสี่ และในคู่นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกมากๆ ซึ่งทางผมก็ขอเทให้ทาง นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด ที่ฟอร์มช่วงหลังนี้จะค่อนข้างดี ทำให้ผมขอให้ทาง นิวคาสเซิล ที่จะสามารถเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ